สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับผม มานี่ มือที่สี่ ของการดักหนูอยู่นี่ครับ มี พี่น้องว่าต้องเอาให้ได้ เมืองครับเมือง โอ้ย ฮอยอันมันขวัดใหม่ครับเมือง ไม่ครับ เมืองเยียเขาครับมื้อนี้เอาข้าวหมอครับ ปลาหมึกแห้งครับมา จัดการมัน เอาติดตามกันเบิ่ง สิเป็นจังไดครับผม เพียเบิ่งได้เพียง ฮอยมันขวัดอ่ะ เดี๋ยวหลังนี้หลังแรกสิใส่ ปลาหมึกแห้งก่อน หลังแรกครับปลาหมึก เดี๋ยวจะพาไป เมืองหอยเก่าครับที่ใส่ไว้ ที่ หอยมันมาขวัดขวัดกินครับ อืมมันเที่ยวอยู่นี่ นี่บ่วงผม เมืองครับหอยมันขวัด นี่ครับผม อืม เอาห้ำหอยก่อน เดี๋ยวนี้ใส่ข้าวเมาแบบ เอาผสมร่องเมืองครับ นี่ สูตรนี้มั้งพี่น้อง เป็นจังไดติดตามกันเบิ่งครับผม เดี๋ยวขอใส่ก่อน ฝนก็เป็นตะตกมั้งนี่ครับผม บ่วงเฮาก็อยู่นี่ล่ะ บ่วงก็ใส่ นี่ครับบ่วง นี่ อันสุดท้าย โอ้ยหมดแดงก้อยเหรอครับปลาหมึกเฮา มดแดงใหญ่ก้อย เอา มาลุ้นกันเบิ่งนี่ห้อยผมใส่ไว้แล้วมันมาขวดกินครับ นี่ เหยื่อข้าวเปลือก ทั้งข้าวเมาทั้ง เพียเมืองห้อยมันกัดครับ พูดนะ ไม่ไหมครับผม ห้อยมันกัดไม่ไหม นี่ใส่รัดไว้นี่ บ่วง เฮ้ยเมื่อยแต่ทำนี่ก็เมื่อยครับผม ปุ่นอีกหลังหนึ่งใส่ไปทางไหนปุ่น ติดตามมึงครับผม ว่าสิเป็นจังได บรรยากาศหมายเก่าหมายเดิมเฮา <laughs> บ่ได้จักเที่ย คลิปที่สี่พี่น้องครับเว้นไป สองสามมื้อ กลับมาใส่อีกครับผม ให้มัน ลืมกันเนี่ยมาใส่ เอา เว้นเสาร์ครับ ถ้ามาลุ้นนำกันพี่น้อง มาพี่น้องครับ ยามเช้าๆมาลุ้นเมือง สวัสดีครับผม เหยื่อ ปลาหมึกกับข้าวเมาครับผมมื้อนี้ หนูสวนบักนาวเฮา โอ้ยฝนตกดินหมดคืนครับพี่น้องครับ เมือง บ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ ตอนมาใส่แล้วบ่ตก ตกก็บ่แห้งคือเก่าล่ะครับผมบ้านผม พอลิ้นๆนี่ โอ้ย เอากลับหายหลังนี้ อุ้ยลาก ลากเข้าไปในนี่ครับผม โอ้โหเห็นตาหางพี่น้องครับโอ้โห เห็นตั้งแต่หาง มึงเป็นไหนเสร็จเข้าหม้อจนได้ มึงเห็นตาหางครับผม เป็นไหนล่ะ เป็นไหนบอกแล้ว อย่ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ มีพี่น้องครับมึง มึงมันพาเข้าไป โอ้โหมึงนี่หางครับหาง บักใหญ่ยักษ์ครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยจนได้ โอ้โห ก้านคอสิครับเด็ดขาดดี ไปยืด บักใหญ่ครับผม โอ้โห หลังจากที่รอคอยมานานครับผมพี่น้องครับนี่ โอ้โห บอลที่เป็นโล่วันนี้ครับเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้ยขออภัยหลายๆพี่น้องครับ อ่า ต้องมาเป็นตัวนี้ครับที่ผ้าอัน ตัวนี้ใส่ปลาหมึกได้ครับหลังแรกนี่ เสร็จเหยื่อปลาหมึกเอาข้าวเมาห้อยพร้อม มันจะไปเหลือเลย ถ้าได้เจอกับเขาคนนี้ อย่ามาล้อเล่น อย่ามาล้อเล่น พุ่นนะมึงถือกันน้ำเปียกหมดครับพี่น้องครับ เอ๊ โอ้ เป็นไงล่ะ บอกแล้วตัว สี่มือพุ่นนะ ต้องได้ได้พี่น้องครับ นี่ฟังเสียง เจ็บบ่วงออกก่อนนะ ป๊าดมันลากเข้าไปในท่อ ป๊าดตัวนี้บ่เขาครับมีอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้บ่เขาไม่เป็นไร เดี๋ยวเสียมึง เดี๋ยวเสียมึงเอาให้มันควัดครับ อุ๊ยลมพี่น้อง โอ้ยหมื่น หมื่นครับผม เตะหัวแต่ มึงครับนี่ กัดไม่ไหมได้ครับนี่ เดี๋ยว แบบนี้ต้องจัดอีก โอ้ย มื่น เฮีย ผมใส่บ่วงไว้ ฮอยมัน ฮอยมันต่ำอะ เฮีย มีอีกครับผม ฮอยมันขวัดอ่ะ ฮึฮึ มันจะไปไหนรอด ถ้าได้ใส่ สูตร มั่วป่ะนี่ <laughs> อันยังเหลืออีกได้พี่น้องครับ ท่านหนึ่งมัด โอ้โห ว่าเป็นหน่อยๆนะครับนี่ พี่น้อง หนูสวนมะนาว มันจะไม่เหลือเลย บักใหญ่ ลุยต่อครับผม โอ้โห ข้างไว้นี่ก่อน หาปองลง ว่ามันสิบ่เข้าไหมฝนตกไหม อ่ะ หลังนี้บ่มีหยังครับ เดี๋ยวต้อง กลับมาจัดจัดการมันใหม่ โอ้ยหมื่นดีพี่น้องครับนี่ บ่ถือครับผม บ่ถือ อุ้ย อ่ะเดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้องครับ บ่ถือครับอยู่นี่ สรุปผลงานครับพี่น้องครับ หลังนี้รู้สึกว่าสิใส่เหยื่อปลาหมึกเด้อครับที่ถือกนี่ ปลาหมึกแล้วก็เอาข้าวเหมาห้อยครับ ใส่หมัวไปทั่วละ <laughs> โอ้ยลองมาหลายเหยื่อ ทั้ง หลายมือครับผมที่รอคอยตัวนี้ ก็ถือว่าจวดสันตัว <laughs> เสียว่างใดพี่น้องครับ เพราะหนักอึ่งตึงครับหนูใหญ่ หนูใหญ่ในสวนบักนาวครับผม เป็นหนู หนูแม่ <laughs> หนูน่าจะเป็นหนูแม่ครับตัวนี้ เบิ่งลักษณะข้อแล้วคือจะบ่แม่นตัวที่มันขาดครับ แสดงว่ามันต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง คู่กันกับมันนี่ ตัวที่ ตัวที่มันขาดบ่วงเนี่ยมันต้องมีฮอยถืกครับ ฮอยมันดิ้นนี่ตัวนี้บ่มีนะครับนี่ แสดงว่า บ่แม่นเบิ่งกกหางพี่น้องครับหนู โอ้หนักอึ้งตึงครับผม เจ็ดแปดขีดตรงนี้ครับตัวนี้ จวดโอ้โหจวดในวันที่ฝนพรำ <laughs> ฝนตกดินลิ้น โอ้ยโหดแท้ครับหนูป่าอ้อยนี่ต้องยอมรับเลยครับ เอิ้นหนูอันสวนบักนาวนี่ ใส่ความพยายามอยู่หาคลิปครับจังว่าสิได้ตัวนี้พี่น้อง โอ้ จัง บอกเลยว่า ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์ พี่น้องที่ บอกว่าเอามันได้นะครับหนูอยู่นี่ เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องครับที่ติดตามมาตลอด สำหรับ คลิปการดักหนูสวนบักนาวเฮา ยังเหลืออีก บ่ทันหมดครับผม เดี๋ยวจังไหนสิ เดี๋ยวจังไหนก็สิกลับมาใส่อีกครับแต่ว่าต้องต้อง พักก่อนช่วงนี้เพราะว่า ใส่ดูครับแต่ฝนก็ตกด้วยครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ตกลิ้นเมืองนี่ตอนนี้ก็ลิ้นอยู่ด้วยครับฝน ลิ้นปล่อยๆครับบ่แห้ง โอ้ยไฟอีตูจังไหนมางามแต่เป็นตาไปหมกใส่หนูแต่ นี่แหละครับผมผลงาน หนูสวนหมักนาวเฮา ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จจนได้ จวดส่วนตัว อย่ามาล้อเล่นกับเขาคนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมาจวดเหรอพี่น้องครับ โอ้หมักนาว บ่เลยละเอาไปไล่แล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นไห้ไล่เหรอ มาเมื่อใดเมื่อเจ็บไห้ อ่ะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจในเด้อครับผม ช่วงนี้อาจสิประมาณว่าค่อยได้ลงคลิป เรื่องครับบ้านผมนี่ หาอยู่หากินหยังกับบ่ได้ครับฝนตกกับบ่แห้งบ่เคยแห้งจักเที่ยเลยครับ อึ่งกับบ่ทันได้กินน้ำบ้านเขาอยู่ ทางอื่นล่ะได้ดำได้ดำหน้ากันหมดเหรอ เมืองบ้านผมมาโหลดแห้งขอบคอครับ ฝนก็ตกลิ่นๆนี่ เอ้า พอกันไม่คลิปหน้า คลิปดักหนูประสบความสำเร็จเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมจวด อย่าลืมกดติดตามกดถึกใจสวัสดีครับ ในที่สุด ในที่สุดบักใหญ่ยักษ์ก็เสร็จ <laughs> โอ้ยหนักครับพี่น้องปวดแขน เอาไปไว้ก่อนบ่ไหวปวดแขน ใหญ่ บ่ได้เห็นหนูมาโดนหรอ บ่มีมือปิดกล้อง